มากแบบมากมากไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ตื่นเต้นมากเลยมันไม่เหมือนไลฟ์วันก่อนอะวันก่อนแบบชิลอะแต่วันนี้มันโหมันตื่นเต้นขนาดนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทำไมครับ ยังไงครับ นึกว่าเล่นมุก spoil fan meet หรอ ครับ ขอบคุณแป๊บนึงนะครับอะไรนะครับ อะไรนะครับ เดี๋ยวนะ คืนที่ดาวเต็มฟ้าเลยนะครับ ร้องให้ฟังหน่อย รู้จักรู้จักรู้จักตรงนี้เหรอไม่ได้ spoil fan meet ใช่ไหมครับ ก็เป็นงานที่ ใหญ่มากๆครับงานหนึ่งแล้วก็มีหลายๆอย่างเซอร์ไพรส์มากๆเมื่อกี้ก็ได้คุยโชว์ได้คุยอะไร ผมรู้สึกว่า ทุกคนต้องประทับใจมากแล้วก็ ผมรู้สึกว่าเป็นงานที่ผมต้องทำการบ้านหนักมากๆแบบมากๆจริงๆมากๆเลยอ่ะก็ฝากด้วยนะครับผมใครที่มาก็ มาดื่มด่ำกับความสุขมาอยู่ด้วยกันในวันนั้นอย่างเต็มที่นะครับมีอะไรหลายๆอย่างที่ อยากให้ทุกคนเห็นอยากโชว์ให้ทุกคนเห็นอยากบอกอยากส่งมอบอยาก ได้อยู่ด้วยกันในวันนั้นนะครับผมฝากด้วยนะครับ6สิงหาครับ ON Friend City ครับ รอดูวันนั้นนะ <laughs> อะไรนะครับ เมื่อวานดูบอลสนุกไหมคือ พูดยังไงเดี๋ยว ตอนแรกอะผมอะ อะไรนะครับ โหใจอยากมากเลย feeling เหมือนแบบ นั่งแบบติดขอบแล้วแบบเป็น feeling ที่ดีมากๆเลยครับแล้วก็ จริงๆอะตอนแรกนึกว่าเป็นคนที่แบบเวลาดีใจจะเฮ้ แล้วถึงเวลาจริงทำไมเราแบบอยู่นิ่งก็ไม่รู้นะแต่ข้างในเราแบบ มันอย่างเงี้ยจนพอประมาณลูกที่3ครับ อะไรนะครับ ชอบฟอร์มนักเตะคนไหน เอาตรงๆนะ ผมเชียร์แมนยูใช่ปะแต่ผมชอบหลุยส์ดิอาซเมื่อวาน เด่นมากอ๋อชอบเดเคอาครับสุดยอดอีกคนหนึ่ง เดเคอา ครับ中国小饼干我爱你们你好你好你好ครับผม อุ๊ย you heart me me heart you ขอบคุณมากนะครับ ครับผม 你好谢谢ขอบคุณครับ Hello Hello อะไรนะครับ อะไรนะครับ เวิร์กช็อปเป็นไงบ้าง เวิร์กช็อปไป2ครั้งแล้วก็ เป็น direction ที่ดีมาก แล้วก็ได้เจอตัวละคร ได้เจอเคมี ได้เจอแบบอะไรหลายๆอย่าง พูดไม่ถูกเหมือนกันตอนนี้ กำลังเสพอยู่แล้วกัน เสพตัวละคร เพราะว่าตัวละครถ้าดูจากใน trailer มันจะตรงข้ามกับตัวโอมค่อนข้างสิ้นเชิง แต่ว่ามาถูกทางแล้ว แล้วก็กำลัง คือเอาเป็นว่าโอมเข้าใจแล้ว แต่ยังอยากกดตัวเองให้ลงไปอีก ลงไปอีกกับตัวละครครับผม ครับผม ได้ครับ ไม่มีครับ ไม่เป็นไรเลยครับ ครับผม ครับผม ฮัลโหล ครับ ถ้าแบบพี่ภูเขา inner ภูเขาเหรอ ยังไงเดี๋ยวมันผิดอ่ะ ไม่ผิดหรอก เอาใหม่ แป๊บนึงนึกก่อน ประมาณนี้ ไม่ เราไม่ได้มาเก๊กรอ คือ มันเป็น inner แบบว่า ครับ อยากเล่นอะไรกับน้องไทยนะครับ แล้วเจอกันครับ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ Vice Versa ใช่ไหมครับ ก็ใช่ Vice Versa จะ on แล้วนี่ ขอโทษเมื่อกี้ลืมฝาก Vice Versa ขอโทษนะครับ ฝาก Vice Versa ด้วยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ มีความท้าทายมาก เพราะว่าเทสกับทะเลก็คือคนคนเดียวกัน ซึ่งมีความยาก นิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ไปกองบ่อย แล้วเราต้องแบบเหมือนไปแล้วจูนติดจูนติดจูนติดเลย ก็ฝากพี่ซีกับพี่จิมมี่ด้วยนะครับผม ฝากเพื่อนๆคนอื่นด้วยครับ แป๊บนึงคือตอนเนี้ย Vice Versa ตัวละครสลับถูกปะแล้วผมอะงงชื่อตัวละครมากเลยว่าใครเป็นใคร ทันคือณนนท์ เทสคือโอม ไม่แต่ว่าในซีนนั้นนนท์ชื่อปกรณ์ป่ะ
ปกรณ์มันคือทาน
ไม่ผมงงแล้วตอนจริงๆนะจนบางทีผมต้องถามพี่เอ็กซ์ตลอดเลยว่า โทษนะครับพี่เอ็กซ์อันนี้ผมต้องเล่นเป็นใครนะครับ แล้วโลกมันสลับกันตรงไหนนะครับ ซีนนี้มันยังคืองงมากว่าซีนเนี้ยผมต้องรับบทเป็นเทสหรือเป็นทะเล หรือว่าตรงนั้นนนท์จะต้องเป็นปกรณ์หรือเป็นทันหรือใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับใช่ แต่ก็ได้กลับมาเจอกันก็โลกคู่ขนานก็อยู่ด้วยกันได้ อะไรนะครับ อะไรนะ spoil ภาคสองอะไรให้ on ภาคแรกก่อนนะ <laughs> ครับ อะไรนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อะไรนะครับ สู้ๆนะครับ ตั้งใจทำงานนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ตั้งใจเรียนนะครับ จ้ะ อ๋อ ฮะ อ๋อ นกปล่อยก็บินมาหาสิครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้เจอกันเรื่อยๆนะครับ ครับผม 生日快乐 ครับผม ต่อเลโก้หมดยังยังครับ มีเฟอร์รารี่คันหนึ่งกำลังต่อแต่ว่า ผมเป็นคนที่แบบถ้าทำแล้วต้องทำให้เสร็จอ่ะ ก็เลยแบบต้องวันที่ว่างจริงๆแล้วแกะแล้วก็นั่งทำไปจริงๆ เพราะเวลาต่อเสร็จก็ตี 4อะไรเงี้ยตลอดเลย อะไรนะครับ ได้ครับ รอเสร็จก่อนนะ อะไรนะครับ ไม่ได้จริงๆอ่ะ ต่อไงก็ได้ให้เสร็จ <laughs> ครับ ชิ้นไหนที่ชอบมากที่สุด ถ้าความสวยงามอะผมชอบ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ ไม่รู้อะครับ รู้สึกแบบ มีความที่เราอยากไปด้วยแหละโอลด์แทรฟฟอร์ดอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบยกมาอยู่ตรงหน้าเราอะไรเงี้ยครับ ได้ครับ ฝากนะเมื่อวานทำได้ดีมากครับ เชียร์ต่อไปครับ ครับ จ้ะ Hello ครับ ไปดูพระจันทร์กันไหม วันคืนนี้เหรอ วันนี้วันอาสา ใช่ไหมวันนี้วัน ครับ อะไรนะครับ ครับ ตามไม่ทัน ขอโทษครับ น่าจะไม่ทันแล้วนะครับ ครับ อะไรนะครับ ไม่อะ สิงโตร้องไง อ๋อ ครับตามไม่ทันขอโทษครับ อะไรนะครับ คลิปในตำนาน ทำไม่ได้แล้วจริงๆ ทำไม่ได้ ให้มันอยู่อย่างนั้นนะ <laughs> ครับจ๋า Happy Birthday ครับ มีความสุขมากๆนะครับ ฮะ อยากได้อะไรนะครับ อะไรนะครับ รถแห่ คืออะไร รถแห่คือแบบ แบบว่าที่คนอยู่บนรถแล้วก็เฮ่เฮ่ออกอ๋อ แค่มาหากันก็พอ ครับ ไม่มีแก้มแล้วนะสิ ครับ อะไรนะครับ ยังไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวรอเพื่อนหายป่วยก่อน เมื่อวานอ่ะ เมื่อวานเอาจริงผม สงสารนนท์มากเลยอ่ะนนท์ไลน์มาบอกว่า เพื่อนวันนี้กูไม่ได้ไปดูบอลแล้ว เฮ้ยเป็นไรอ่ะ คือวันก่อนนนท์ไอเยอะใช่ไหมก็น่าจะไม่สบายแหละอากาศช่วงนี้ด้วยก็ฝากไปหานนท์นะครับว่าหายไวๆฝากไปให้กำลังใจนนท์หน่อยนะ ขอบคุณมากครับ อะไรนะครับ ฮะ อะไรนะครับ เพื่อนอะไร เพื่อนจริงๆอะไรนะฮะ ไหนเอ่ย你好吃饭了吗我还没有吃饭ครับ สู้ๆนะครับ ตั้งใจสอบนะครับ ครับผม อะไรนะครับ เจอณนนท์เมื่อไหร่ อ๋อ จะได้เจอณนนท์พวกพี่จะได้เจอณนนท์เมื่อไหร่ณนนท์ก็ไม่ได้ไปไหนณนนท์ก็อยู่ตรงนี้แหละ ครับ อ๋อถ่ายรูป เดี๋ยว ไม่ได้ถ้าบอกแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ถูก ครับ ถ้าบอกแล้วมันจะไม่ถูกนะ อะไรนะครับ เดี๋ยวลองยืนนิ่งๆถ่ายรูปหน่อย นี่แป๊บนึงนะครับพี่เอิญขอมือถือหน่อย ขออนุญาตนะครับเดี๋ยว ถ่ายวิดีโอกันได้ไหม แต่ว่าเดี๋ยวโอมจะอย่างนี้โอมจะครึ่งหนึ่งใช่ไหมแล้วพวกพี่ก็เติมให้โอมอีกครึ่งหนึ่ง โอเคป่ะ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่มาให้กำลังใจกันนะครับ อย่างที่ณนนท์เคยชอบพูดไว้นะครับเราจะเจอกันในที่ที่ใหญ่กว่านี้ครับ อะไรนะครับ อ๋อถ่ายรูป ญาตนะครับ กันดีๆทุกคนนะครับหาอะไรอร่อยๆทานกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมยิ้มเยอะๆนะครับ ครับก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับที่ให้ได้มาเจอกันตรงนี้นะครับแอร์เย็นๆขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่มาหากันนะครับวันนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก ครับผมเช่นกันนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายเจอกันครับ